ใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นใช้ เอ ไอ แต่ว่าไม่รู้จะเลือกตัวไหนดี วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมของ เอ ไอ ซึ่งแบ่งเป็น สาม ตำแหน่งดังนี้ฮะตำแหน่งแรกนะครับคือตำแหน่งเรียกว่ากองกลาง สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการคิดการเขียนการ plan การวิเคราะห์การตรวจ ซึ่ง เอ ไอ กลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มแรกๆที่เรารู้จักกัน ก็คือตัว ChatGPT ตัว Claude แล้วก็ Gemini ครับซึ่ง เอ ไอ กลุ่มนี้เรียกว่า เอ ไอ ตำแหน่งกองกลางครับ เอ ไอ กลุ่มถัดไปนะเป็นกลุ่มที่สาย marketing จะชอบมาก เพราะว่าสามารถสร้างภาพสร้างวิดีโอ หรือแม้แต่สร้างเสียงเพื่อลงไปทำการตลาดให้แบรนด์ของคุณได้ โดยที่แทบไม่ต้องใช้คนเลยครับ เอ ไอ กลุ่มนี้เรียกว่าตำแหน่งกองหน้าครับ ก็ได้แก่ตัว gen ภาพอย่างพวก Midjourney Stable Diffusion Ideogram Freepik หรือ Canva เอง หรือจะเป็นฝั่งวิดีโอที่มี Pixverse มี Luma Lab มี Kling เอ ไอ แล้วก็ตัว Haiper ครับ หรือบางคนไม่อยากพากย์เสียงเอง ซึ่งภาษาไทยก็จะมี Bot Noise Voice ที่จะมี character ของเสียงต่างๆเนี่ยในภาษาไทยเป็นหลักสิบคนเลยครับ แล้วก็ใครสายเป็นคนฟังเพลงชอบอยากได้เพลงประกอบ อยากได้เพลงร้องไปใช้ในคลิปต้อง Suno เลยครับ และ เอ ไอ กลุ่มสุดท้ายนะครับคือ เอ ไอ กลุ่มกองหลังที่จะช่วย support ช่วยค้นคว้าช่วยทำวิจัย ช่วยจดสรุปบันทึกเช่น Perplexity Meetgeek Transcriptor ตัว Copilot หรือตัว Akkio เห็นภาพรวมมานะครับว่า เอ ไอ ทั้ง สาม ตำแหน่งนะครับมีตำแหน่งอะไรบ้าง เราสามารถเลือกจ่ายตังค์ตามที่เราต้องการได้เลย แต่ว่าเชียร์นะครับว่าอย่างน้อยตำแหน่งของกองกลางเนี่ยตัว จี พี ที ตัว Claude ตัว Gemini เลือกมาสักหนึ่งตัวแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเป็น สิบ เท่าครับ นี่นะครับจะเป็นคู่มือที่เปลี่ยนคุณจากนักการตลาดธรรมดาให้เป็นผู้บัญชาการ เอ ไอ ตัวจริงครับ เพราะในหนังสือเล่มนี้จะมีวิธีสั่งงาน เอ ไอ ให้สร้างคอนเทนต์ได้ปังทุกแพลตฟอร์ม และยังมีเทคนิคนะครับในการใช้ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์คู่แข่งและหาโอกาสทำการตลาดในสินค้าที่อยู่ใน Red Ocean ครับ และในช่วงท้ายของเล่มเราจะมีกลยุทธ์ในการผสมผสาน เอ ไอ หลายๆตัวที่มีมากกว่า ChatGPT นะครับเพื่อให้ทำงานร่วมกันได้อย่างทรงพลังครับ ซึ่งสามารถหาซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับได้ที่หน้าร้าน ซี เอ็ด ใน หรือ บี ทู เอส นะครับหรือใครจะซื้อออนไลน์นะครับก็สามารถดูใน Shopee Lazada หรือ TikTok ได้เลยครับ